ดีค่ะสวัสัดีค่ะ
ค่ะสว สดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ
วันนี้อยู่กับช่อง คุณต้นอ้อกับคุณต้นอ้อยนะคะ
จะได้หรือได้
วันนี
แต่มา
้ เรามาลิฟผีสิงกันค่ะ
โย
เฮ้ย ต้นอ้อ ต้นอ้อนั่นตัวอะไรอ่ะต้นอ้อ
ไหน
เนี่ยตัวหน้าฟ้าฟ้า
อู้อันนั้นจะเป็น
ผีฟ้าหรือเปล่า
นี่ เฮ้ย
เฮ้ยมีดวงตา ผีอ่ะ วิ่งมาแล้ว
พี่ขี้แตกหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันกระโดดมาแล้ววิ่งหนีหนีสิคะรออะไร
ดีจ้ะ
ตรงนั้นน่าจะไม่รอดละมั้ง หนูแอบก่อนดีกว่าว้าย ว้ายทุกคน เจอ ตกใจหมดเลยทุกคน เมื่อกี้ผีมัน jump scare เลยอะ
เฮ้ย
นี่นะคะพวกเราที่รอด ดูดิได้ผี
นี่ก็กิโลกี้
ตัวอะไรอะ
มันคือตัวอะไรอะตัว
ผีก้ามปู ผีเซนเฮหรือเปล่าคุณต้นอ้อผีเซนเฮหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยเลยผีเลย
อย่ากรีดอย่ากรีด
ตื่นเต้นอะไรเมื่อกี้เรา
ผีผ้าห่มผีผ้าห่ม ผีผ้าห่ม โอ้ตาย โอ้ยแพ้แพ้แพ้ทุกคนแพ้ โอ้
กระดานออกเนี่ย
ว้ายตัวอะไรเนี่ย
ตัวขี้แตกหรือเปล่า
เอ็กก็บอกว่าไม่ใช่ตัวขี้แตกเข้าใจปะเนี่ย อันนี้เปล่าที่ชื่อ ตุ๊กตาสุดหลอน อันนี้ผีบากชีเก้ยไม่ใช่ อะไรสักอย่างแหละจำชื่อไม่ได้แล้ว เว้ย ไหนว่าใช้อะไรได้เนี่ย น้ำยาวิเศษอะไรวะ เฮ้ย น้ำยากระโดดสูง
รีบดีดิ
เลือกอะไรเดียวทุกคน
เลือกอะไรดีกว่า
เอาตัวอะไรอะ
เรื่องกระโดดสูง ไปไปไป
หาป
ไปไปไป
ไหน เนื้อก่อนนะคุณเนอะเราไม่ซื้อดีกว่าเดี๋ยวเปลืองตังค์ไป เต้นต่อกันดีกว่า
แต่มันน่ากลัวนะ
ไอ้ซ่าซ่าหลอดครับไม่ใช่
ไอ้นั่น ไอ้นี่ ลืมเข้าไปกันเข้ามากัน
Help me เหรอ
ลืมเข้าไปบอก
หูนี่ผีอะไรวะ ผี creeper เอ้ย ผีอะไรนะ อยู่ไหมครับอ่ะ สตีฟเออสตีฟหรือว่าสตีฟอยู่ในนี้ แฮ่
เฮ้ย ดีเลย ว้า
ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ไม่ใช่สตีฟคลิป ซอมบี้ไม่ใช่คลิป ไม่ใช่สตีฟไม่ใช่สตีฟ ไม่ใช่สตีฟไม่ใช่สตีฟอ่ะ
โอ้ยอาปาก
ไม่เอาเราไม่กินองุ่นโอ้ยสตีฟไม่ใช่แล้วอุ้ย นั่นใช่สตีฟไหมเนี่ยมันคือซอมบี้ไม่ใช่เหรอคุณต้นอ้อ
อืม
มันซอมบี้ไม่ใช่เหรอ
อื
โกกันนี่
ม
ทุกคนน่ากลัวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราทากันดีกว่า เย้
โจ้ยเจอ มาแล้วมาแล้ว เอาไว้กัน มันคือผีไอตัวอะไรวะ อู้นี่นี่
ผีแมว เพื่อนโดนกินหมดแล้วเพื่อนโดนกินโอ้ย เราไม่เห็นเลยเลยเห็นแต่เพื่อน เฮ้ยมันมาแล้ว เนอมันจะกินเพื่อน เฮ้ยมันจะกินแล้วอ่ะ เฮ้ยเพื่อนหันหน้าหนีดีกว่า ว้าย ตายตายตาย เมื่อกี้มันกระโดดมาได้นะ กระโดดมาได้เลย เออ ยังไม่ถึงเกิดเลยตายแล้ว หู ดูดิโดนอะไรได้ผีอะไรวะ
ผีคนมาต่อได้เลย ผีอะไรอ่ะผีอะไรอ่ะผีอะไรอ่ะ
ผีหมาเปล่า หมายิ้มอ่ะหรือไม่ใช่หรือผีตัวอะไร
ไม่ยืม
หรือแอนนาเบล
ไม่ยืมหรือเปล่าวะ
ดูได้ผีอะไรอ่ะ
อ้าวผีเขาค่ะ
ผีทีวี
โอ้ยไม่มองข้างหลังกูมองข้างหลังด้วยดิ
ผีน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มองข้างหลังด้วยดิอุ้ยคือผีตัวอะไร
เฮ้ยผีย่าผีย่า
นี่นี่ดีนะ
ตัวอะไรจะโผล่วะ
เพื่อน ยืนนิ่งไปทำไม
ว้าว เฮ้ยอะไร
คือนี่ ไอ้เรื่องนี้คือไงวะยี่สิบตารางเอง ไป
ผีซอมบี้หรือเปล่า